เป็นไงบ้างคะตอนนี้
ปกติค่ะ
มองกล้องมองกล้อง
โอเค
หลังจากที่เราได้มีการโพสต์ไปเป็นยังไงบ้าง
ใช่ก็ปกติค่ะก็ทัวร์ลงตาม <chuckles> มิสทัวร์ของเราใช่
จริงๆคิดไหมคะว่ามันจะเป็นดราม่าใหญ่ขนาดนี้
ไม่ค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรา แล้วซึ่งตอนนั้นเราก็เหมือนกำลังขายของ มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรา แล้วคราวนี้เหมือนเขาก็พิมพ์มาด่าพิมพ์มาแซะเรา เราก็เลยรู้สึกว่าอ้าวทำไมพิมพ์มาแบบนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็แค่โต้ตอบกลับไปแค่นั้น
จริงๆตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโพสต์อะไรไปอย่างนั้นคะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าทำไมคุณถึงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคือเราก็โพสต์ของเราปกติ เหมือนแบบต้องพูดตามตรงว่าโพสต์แรกอะอันนั้นอะม่าแซะจริง เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราขายของของเราอยู่ดีๆ
อืม
แล้วคุณเริ่มก่อน คือมันจะไม่มีประเด็นเลยถ้าสมมุติว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ คือเราก็แค่ขายของของเรา แล้วอยู่ดีๆ คุณก็มาโพสต์มาพูดมาแซะเรา เราก็เลยพูดกลับว่าถ้าทำไม่ได้ก็อย่ามาเอามาเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้อีกโพสต์หนึ่งก็คือม่าก็โพสต์ประมาณว่าเราก็อยากจะขายของ พอเราโพสต์ขายของปุ๊บอยู่ดีๆก็มีประเด็นดราม่าขึ้นมา ใช่เขาก็แบบมาพิมพ์แบบนั้น ซึ่งเราก็แบบ
อืม
เอ๊ะทำไมอะ <chuckles> คืออะไร
ไม่อยากทราบถึงสาเหตุในการที่เราโพสต์ไปตอนแรกว่าทำไมอยู่ดีเราถึงได้ตัดสินใจที่แบบจะโพสต์ออกไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะหลายคนเขามองว่าเราทำเพื่อเอาใจบอสณวัฒน์หรือยังไง
ไม่ค่ะไม่ค่ะเพราะว่าเอาตรงๆนะคะก็คือเวทีใครใครก็รักเพราะว่าม่าโพสต์ไปสองโพสต์โพสต์แรกก็คือเราแซะจริงเราโต้ตอบกลับจริงเพราะว่าคุณแซะเรามาก่อน
อืม อืม อืม
คุณเหมือนแบบด่าเราอะด่าเวทีเราเสียหายๆทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเราแค่ขายของของเรา
อืม
และแน่นอนค่ะว่าปลาสลิดของเราเนี่ยมันก็ทำให้ถึง50 ล้าน60 ล้านเผลอๆไปใน100
อืม
ล้าน
อืมอืม
ใช่แล้วคราวนี้เหมือนเราก็แบบเราไม่ยอมนะเรารักเวทีของเรานะเราก็เลยโต้ตอบกลับไปว่าถ้าคุณทำไม่ได้เท่าเราอะคุณก็อย่ามาพูดอย่ามาแซะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้อีกโพสต์หนึ่งก็คือม่าก็พิมพ์แค่ว่าอ้าวม่าอยากจะขายเผือกทอด
อืม
เพราะว่าเราก็เห็นเหมือนมันมีโพสต์ขึ้นมาพอดีว่าแบบ เผือกทอดไหมคะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยบอกว่าเอองั้นก็น่าขายนะถ้าขายเผือกทอดนี่อาจจะรุ่งสักพักหนึ่งมันก็มีเพจจริงๆพอมารู้ทีหลังตอนแรกม่าไม่รู้ด้วยซ้ำค่ะว่าเขาเป็นเพจนางงาม
อืม อืม อืม
พอมารู้ทีหลังว่า อ้าวทำไมเพจนางงามอะ ถ้าคุณเป็นเพจนางงาม เหมือนการเป็นเพจ เหมือนการเป็นสื่อ การเป็น เขาเรียกว่าอะไรคะ คือคุณจะต้องพูดในสิ่งที่แบบเป็น fact คุณไม่ควรที่จะมาด่าหรือมาอะไรกับตัวนางงามเลย คือหรือแม้กระทั่งแบบมาแสดงความคิดเห็นที่มันไม่น่าจะแบบ
อืม
ไม่น่ารักออกมา เพราะว่าคุณเป็นสื่อ คุณเป็นเพจ จริงๆ คนฟอลก็เยอะนะคะ <chuckles> ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมาพิมพ์แบบนั้น
อืม
เราก็เลยแบบตอบกลับไปใน feeling ตอนนั้นว่าแบบ อ๋อ หมายถึงคน ยืนตบมือที่นานาชาติเหรอ
อืม
ซึ่งอยู่ดีๆมันก็เป็นประเด็นขึ้นมา
ประเด็นนี้คนเลยอยากรู้ค่ะมาว่า
ทั้งที่จริงๆ ใช่
มาโพสต์ถึงใคร
ไม่ได้โพสต์ถึงใครแบบการเจาะจงค่ะ เพราะว่าใน feel นั้นก็คือแบบอ๋อหมายถึงคนที่ไปนานาชาติใช่ไหมคะ คือคนเนี่ยอาจจะหมายถึงแม่มาอาจจะหมายถึงพี่เลี้ยงอาจจะหมายถึงนู่นนี่นั่น ใครก็แล้วแต่ที่ไปนานาชาติแล้วยืนตบมือ เพราะมันไม่ได้มีคนเดียวใช่ไหมคะ ใช่ มันไม่ได้มีแบบคนคนนั้นคนเดียว ซึ่งม่าก็เลยรู้สึกว่า หรือเขามีอคติกับเราหรือเปล่า เขามีอคติกับเวทีเราหรือเปล่า คุณถึงแบบได้ไปโยง แบบนั้นขึ้นมาทำให้มันมีประเด็น เพราะว่าจริงๆ ถ้าคุณไม่โพสต์หรืออะไรอะมันก็แค่เป็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่เราก็แค่โต้ตอบกลับไป
งงไหมคะพอโพสต์แบบนี้แล้วคนไปโยงเวทีนี้เลย
หนูก็งงค่ะ ก็คือแบบ โอเค มันอาจจะเป็นแบบที่ม่าคิดเลยว่าสงสัยเขาน่าจะมีอคติกับเรามากๆแน่ๆเลย เขาถึงได้แบบจุดประเด็นนี้ขึ้นมา เพราะว่าเราไม่เคยที่จะพูด เราก็ไม่เคยที่จะกล่าวถึง เวทีนั้นหรือคนคนนั้น
แต่มันก็มีแบบเหมือนเพจเพจหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็มาบอกว่าทำไมกล้าโพสต์แล้วไม่กล้ายอมรับอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ยอมรับค่ะว่าไม่ได้พูดถึงใครหรือไม่ได้พูดถึงเขา อันนี้คือยอมรับ แล้วมันก็มีก็คือตอนแรกอะมันก็เหมือนแบบโอเค เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเราทะเลาะกันสักพักหนึ่งเริ่มโยงกันไปเรื่อยๆใหญ่ใหญ่โตจนมันเริ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรคะ เริ่มลามแบบลามปามไปถึงครอบครัวก็เลยรู้สึกว่าอ้าวเดี๋ยวนะคุณเราแค่โพสต์เราแค่โต้ตอบกลับที่คุณคอมเมนต์มาแต่กลับกลายเป็นว่าคุณมาด่าแบบครอบครัวเรา แล้วมันมีอันนึงไม่น่ารักมากเลยก็คือ คือเข้าใจนะคะการที่ขุดรูปเก่าๆของม่ามาม่าไม่ว่านะเพราะว่าเราก็ยอมรับว่าเราทำศัลยกรรมจริงเราเปลี่ยนแปลงจริงๆเวที Miss Grand ทำให้เราเปลี่ยน เวทีนี้คือการมอบโอกาสให้เราแต่คุณเอา รูปเรากับครอบครัวค่ะญาติแล้วคุณไปพูดไม่น่ารักอะเหมือนแบบ3 รุม 1หรือเปล่าคืออะไร <chuckles> อันนี้ไม่น่ารักแล้วก็เริ่มมีคอมเมนต์มาว่าแบบ จะคุยจะพิมพ์จนกว่าพี่จะเป็นซึมเศร้าอะอะไร <chuckles> ใจเย็นๆค่ะแบบอยากจะให้พิมพ์หรืออยากจะให้ทำอะไรแบบมีสติด้วยใช่แล้วก็ไม่ได้มีแค่นั้นก็คือมีคอมเมนต์แบบคอมเมนต์เสียหายๆเยอะมากขอให้แช่งให้เป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเอ๊ะ <chuckles> มันไปไกลเกินไปแล้วใช่
แสดงว่ามีโอกาสฟ้อง
อันนี้ก็เลยเป็นที่เราทำให้เราตัดสินใจว่าเราจะฟ้อง
ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมุติการที่เราแบบทำอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณมาพิมพ์แบบไม่น่ารักอะอันนี้คือไม่น่ารักแล้วคือถ้าสมมุติอยากบางคนน่ารักมากแค่พิมพ์กลับมาว่าพี่ไม่รู้หรอกนะว่าหนูหมายถึงอะไรแต่ว่าก็อยากจะให้หนูแบบ โพสต์แบบนี้มันไม่น่ารักนะเพราะมันกระทบหลายคนอันนี้เราเข้าใจแล้วเราก็ได้พิมพ์ออกไปแล้วบน Social Media ซึ่งตอนแรก trend ทวิตของม่าติดเป็นแสน แล้วคนในทวิตคือทุกคนน่ารักมากทุกคนเข้าใจแล้วเขาก็หยุดเทรนด์เพราะว่าหลังจากที่เราได้โพสต์คอมเมนต์ออกไปแล้วใช่ไหมคะที่เป็น paragraph ยาวๆอะค่ะทุกคนคือเข้าใจแต่ไม่เข้าใจก็คือทำไมติ่งเนี่ยยังถึงยังพูดถึงเราอยู่ถึงยังมาด่าเราอยู่ถึงมาพูดเสียๆหายๆกับเราอยู่ก็เลยคิดว่าสงสัยเขามีอคติกับเราแล้วแหละ
ไม่ย้อนไปถามเรื่องที่ว่ามาจะฟ้องตอนนี้ข้อมูลหรือว่าการ
จริงๆครับ
อ๋อ
รวบรวมในของมาไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วเอ่ย
เอกสารไปเยอะมากๆเลยค่ะก็คือมีมากกว่าแบบคือตอนนี้เผลอๆมีเป็น100คนแล้วมั้งคะที่แบบมาอันนั้นใช่ก็คือแคปไว้หมดแล้วแล้วก็ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะเตือนเฉยๆแต่ว่าตอนนี้เราคิดว่าเราน่าจะฟ้องจริงๆเพราะว่าคุณเริ่มแบบลามปามไปถึงครอบครัวคุณเริ่มพูดเสียๆหายๆกับเราเริ่มแช่งเราคือบอกก่อนเลยว่าไม่ได้ไปฆ่าใครตายเราเป็นแค่คอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่แบบอะเราพังความคิดตอนนั้นด้วยความที่ว่าอะม่าก็ยังเขาเรียกว่าอะไรคะ
อืม
อาจจะภาษาไทยเราไม่แข็งแรงหรือเปล่ามาก็ไม่แน่ใจแต่ว่านั่นคือ feeling ตอนนั้นแล้วเราไม่ได้ สื่อเขาเรียกว่าอะไรเราไม่ได้อยากจะสื่อไปด่าหรือไปแซะใครนางงามหรือเวทีหรือใครคนไหนเลย
ร้อย
ไม่นะตอนนี้ที่เราคิดไว้ในใจกับจำนวนคนที่เราจะฟ้องเนี่ยตอนนี้เราคิดแล้วว่าเราจะรับคำขอโทษเป็นเงินสดหรือช่อดอกไม้ดี
หรือว่าคุยกันที่ศาล
ไม่
หรือคุยกันที่ศาลเลยหรือยัง
เลย
เอาตรงๆนะหนูพูดความจริงนะคือตอนเนี้ยค่ะซื้อบ้าน
ไง
อ๋อ
<laughs> พอดีซื้อบ้านอยู่ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือมีบ้านแล้วแต่เฟอร์นิเจอร์อาจจะยังไม่ครบ
เอาเป็นเงิน อืม
บางครั้งเตียงตู้เย็นอ๋อตู้เย็นได้แล้ววันนี้มาแล้วเครื่องซักผ้ายังไม่มีก็ไม่แน่ค่ะอาจจะแบบขอพี่คะกรุณาแบบขอเครื่องซักผ้าสักเครื่องนึงได้ไหมอะไรไม่กี่หมื่นไม่กี่แสนแล้วค่ะ
คือ100 รายนี่ก็คือตั้งใจจะดำเนินคดีหมดเลย
ดำเนินคดีแน่นอนค่ะก็มีนะคะมีเด็กๆที่เขาก็แบบพิมพ์มาแล้วก็ขอโทษเราแบบพี่คะอันนี้คือเฟซเก่าหนูนะคะที่หนูพิมพ์ไปหนูขอโทษอันนี้เราก็รับไว้แต่ถ้าเราแบบเตือนคุณหลายๆรอบแล้วว่าคุณยังไม่หยุดอะเราก็พร้อมที่จะดำเนินคดี
100 คนที่มีตัวตนกี่คน
มันก็น่าจะ50-50ค่ะบางคนไม่เข้าใจคือคุณมาแล้วคุณเอาตัวจริงคุณมาคุณก็แบบโอ้ก็คือใจอยู่นะคุณก็เอาตัวจริงเข้ามาเลยคุณก็ด่าเราแบบฉ่ำเลยบนแบบTikTok เหมือนเมื่อคืนมาไลฟ์อะไรเงี้ยเราก็มีกฎของเรานะคะว่าถ้าคุณจะมาเราบอกกันนะว่าเราแคปนะคือเราไม่ได้ไม่เตือนเขานะคะเราเตือนแล้วว่าเราจะแคปถ้าคุณพิมพ์อะไรมาไม่น่ารักอะเราแคปนะเหมือนแบบอะ <clears throat> เราก็จะให้เขาเหมือนแบบ ถ้าจะด่าเราเกลียดเราก็ให้พิมพ์หัวใจดำมาเราไม่ติดให้เกลียดเราก็พูดคำว่าตลกนี่ไม่ติดเพราะว่าเผื่อเขาจะแบบเห็นหนูเยอะๆแล้วเขาจะคิดว่าเออหนูเป็นคนตลกเขาจะได้เอาไปเล่นละครอะไรเงี้ยนี่ไม่ติดแล้วก็ถ้าบอกว่า ให้พิมพ์คำว่ารักมากแล้วมีอีโมจิมีดแทงอีโมจิแบบมองบนอีโมจิอ้วกอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ว่าแต่ถ้าคุณพิมพ์อะไรนอกเหนือมากกว่านี้ที่มันแบบว่าค่อนข้างที่จะ ไม่น่ารักอันนี้ฉันขอฟ้องนะคะแล้วก็ฟ้องจริงๆ
ทางด้านปาปาว่าไงบ้างคะเรื่องนี้
ป๊าป๊าก็ไม่ได้อะไรค่ะป๊าป๊าก็แค่บอกเราว่าเออใครที่มันแบบมันด่าเราอะไรอย่างเงี้ยก็เต็มที่เลยก็ฟ้อง <chuckles>
มาขออนุญาตย้อนถามไปกับในเรื่องของส่วนตัวของเราเรื่องในบ้านเราเนาะสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้เรากับป๊าป๊าณวัฒน์เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ปกติค่ะรักกันค่ะป๊าป๊าก็โทรมาแบบเป็นยังไงบ้างช่วงนี้หนูก็แบบไม่มีอะไรค่ะป๊าป๊าก็คือคุยกันปกติใช่ค่ะเข้าใจกันดี ครอบครัวใครใครก็รักใครค่ะ <chuckles> ใช่
อืม ก็คือมีการเคลียร์ใจกันไปนานแล้ว
เคลียร์ใจกันไปนานแล้วค่ะคือจริงๆอะม่าเข้าใจนะคะทุกครั้งที่ป๊าป๊าพูดอะคือเขาสอนการที่ผู้ใหญ่เขาติเขาแบบเขาด่าเราเขาพูดถึงกระตุ้น กระตุ้นอะไรเราอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาสอนเรา เขาก็อยากจะแบบ shape เราให้เป็นคนที่ดีขึ้นในสังคม เพราะว่าบางครั้งมากก็เข้าใจเราไม่เคยทำงานกับองค์กรใหญ่ ๆ เราเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบเพิ่งที่จะก้าวเข้ามาสู่วงการนี้เราไม่รู้เรื่องอะไร แล้วคราวนี้เหมือนเขาก็แบบ อยากจะสอนเรา ซึ่งเราก็รับฟังใช่ค่ะ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ นะคะช่วงนี้กำลังขาย TikTok ก็คือกำลังแบบอยู่บนโซเชียลมีเดีย TikTok ซะส่วนใหญ่ ถ้าคนไหนอยากจะเข้ามาก็คือแบบว่าฝากด้วยแฮชแท็กนาตาม่าขายทุกอย่าง ก็ขายแบบของผลิตภัณฑ์นางงามนี่แหละค่ะ อย่างเช่นปลาสลิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ
ค่ะอินสตาหน่อยค่ะ